สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นนะคะกับ 108 Living 108 สไตล์ที่เป็นคุณนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยคงจะเห็นว่าวุ้นแต่งหน้าทำผมแปลกตาออกไปนะคะ จริงๆแล้วเพื่อให้เข้ากับสถานที่ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะหลายคนนะอาจจะเกาะกระแสอยู่นะคะสำหรับกระแสละครย้อนยุคนะคะ ที่เพิ่งผ่านมาสำหรับเรื่องของสุภาพบุรุษต่างๆนะคะ วันนี้ค่ะวุ้นเลยจะพาไปพบกับคุณชายสุภาพบุรุษตัวจริงนะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับสุภาพบุรุษเหล่านั้นด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะวุ้นก็มาถึงที่วังวรดิศนะคะ ที่มีอายุกว่า 100 ปีแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ น่าสนใจขนาดไหนตามวุ้นเข้าไปเจอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะแขกรับเชิญของวุ้นในวันนี้นะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ ท่านก็ยังดำรงตำแหน่งนะคะรองปลัดกระทรวงมหาดไทยด้วยใช่ไหมคะ
ครับตั้งแต่กลับมาจากการทำงานในจังหวัด ก็ 11 เดือนนะฮะกลับมาอยู่ในส่วนกลาง
อืม ค่ะ วันนี้มาถึงวังวรดิศกันเลยนะคะ ซึ่งขอย้อนความนิดนึงว่าจริงๆแล้วคุณเหลนก็คือเป็นเหลนในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเลยใช่ไหมคะ
ครับ คุณพ่อผมเป็นหลานชายใหญ่ หม่อมราชวงศ์สังขดิษฐ์นะครับแล้วก็เป็นผู้ซึ่งรับตกทอดมรดกชิ้นนี้มาจาก
อืม ค่ะ อืม
สมเด็จทวดของผมนะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่คุณพ่อรับมอบหมายหน้าที่สำคัญนี้ ท่านก็ได้ฝากไว้ให้จัดขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์สมเด็จกรมพระยาดำรง
ค่ะ
ซึ่งพระองค์ท่านทรงเป็นคนไทยคนแรก ที่ยูเนสโกถวายพระเกียรติให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับก็ตั้งแต่ปี
อืม ค่ะ
2520 แล้วเปิดขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์ถวายพระเกียรติ
ซึ่งที่นี่เนี่ยจริงๆยังมีความสวยงามอยู่ข้างในอีกเยอะเลย แต่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามนะคะ แน่นอนเรื่องละครค่ะ ละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะ เป็นละครที่ผ่านไปแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนั้นน่ะได้รับเชิญไปเป็นคนสอนแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับคุณชายต่างๆใช่ไหมคะ
ตอนนั้นผมเป็นผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับแล้วก็ทางผู้กำกับทั้ง5ตอน
ค่ะ อืม
ได้ให้เกียรติที่วังแห่งนี้มาก
ค่ะ
ท่านถึงกับใช้คำพูดว่าเป็นวังต้นแบบ
อืม
ให้กับละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพ โดยได้ให้ดารานำทั้ง5ท่าน
นี่ ค่ะ
มาพบปะพูดคุยกันที่ตำหนักใหญ่แห่งนี้ครับก็ดาราทั้ง5ท่านก็ให้ความสนอกสนใจอย่างมาก
อืม นี่นะคะ หลายคนก็คงอยากรู้ว่าต้นแบบจริงๆแล้วมาจากไหนก็คือตรงนี้นี่เอง ยังไงตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราแค่คุยเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนี้นะคะ หลายคนอาจจะอยากไปย้อนยุคนะคะ ย้อนประวัติศาสตร์กับวุ้นนะคะ ช่วงหน้าได้รู้กันแน่นอนรวมถึงเรื่องราวของคุณชายว่าจะมีการเรียนการสอนยังไงนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นสุภาพบุรุษตัวจริงแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
ช่วง108วาไรตี้ สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย
อยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณค่ะ แล้วก็ยังอยู่กับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลหรือว่าคุณเหลนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยคุยถึงเรื่องยังคุยถึงเรื่องสุภาพบุรุษกันต่อนะคะ ถามว่าตอนนั้นเนี่ยได้ให้คำแนะนำอะไรต่างๆ กับคุณชายยังไงบ้าง รวมถึงเรื่องการวางตัวอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับโต๊ะตรงนี้ครับที่ทั้ง5ท่านที่ได้นำมานั่งคุยกัน
อื ม
ก็ถามถึงว่าการใช้ชีวิตในการเป็นราชนิกูล
ค่ะ
เหมือนกับที่เคยดูกันมาในละครในภาพยนตร์หรือไม่ ก็เลยเรียนทุกท่านไปบอกที่จริงแล้วมันโดยธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็จบลงโดยธรรมชาติ
อืม อืม
ก็มีความหมายถึงว่าเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะ
อ๋อ
ร่วมกันสร้างความสำนึก
ค่ะ
ในการ รักษาวงตระกูล
อืม
แล้วก็ประเทศชาติ
ค่ะ
ซึ่งเพียงพูดเท่านี้รู้สึก ทุกท่านสนอกสนใจ
อ๋อ
ถึงกับมีการจดกันนะ
มาถึงเรื่องราวของในวังบ้าง อย่างการเลี้ยงดู หรือหลายคนอาจจะสนใจว่าเวลาอยู่ในวังเนี่ยเราจะมีคนปฏิบัติเยอะแยะมากมายเหมือนในหนังหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้
ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ
<laughs> เป็นยังไงคะท่าน
ท่านคุยขึ้นเหมือนกับที่ทั้งห้าท่านถามวันนั้น
อ่า
อย่างคุณพ่อผมสอนไว้ อย่างตำหนักหลังนี้เก่าแก่มากอายุตั้ง102
ค่ะ
ปีแล้ว แล้วก็เป็นตำหนักซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพสิ้นพระชนม์ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ถือเป็นวังพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อืม
5 และรัชกาลที่
ค่ะ
6 ให้กับสมเด็จกรมพระยาดำรง
ค่ะ
ดังนั้นการที่เราจะส่งเสียงเอิกทึกคึกโครมวิ่งโลดโผนอะไรภายในตำหนักก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องละเว้น
อืม ค่ะ
นะครับอย่างอื่นเป็นธรรมชาติครับ
เหมือนคนทั่วๆไป
การ ถูกต้องการรับประทานอาหารคำพูดคำจาอะไรต่างๆอย่างราชาศัพท์นี่ไม่ได้พูดกันโดยตลอดเวลา
อืม ค่ะ
แต่ท่านได้ให้ข้อสังเกตไว้อย่างหม่อมเจ้าพูนพิสมัย
ค่ะ
ท่านย่าของผมได้เคยสอนไว้ถ้าพูดได้ก็เป็นเสน่ห์
อืม
แต่ใครจะไปเรียนท่องจำได้ทุกคำพูดแต่ถ้าพูดได้ก็ถือว่าเรารักษาขนบธรรมเนียมประเพณี
ใช่ อืมก็ถือว่าได้เป็นข้อดีของเราไปนะคะ
ใช่
แล้วอย่างคุณเหลนเองนะคะก็ได้มีลูกชายด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ได้มีคำสอนอะไรต่างๆได้สอนกับลูกชายด้วยไหมคะ
คำสอนที่พ่อผมได้รับการสอนต่อมาจากสมเด็จปู่ของพ่อ
ค่ะ
คือสมเด็จกรมพระยาดำรงก็คือจะปฏิบัติภารกิจอันใดก็ตามในการดำรงชีวิตทั้งส่วนตัวและส่วนรวมคือความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
เรื่องนี้สำคัญอย่างมาก
ค่ะ
ผมคิดว่าพ่อได้เพียรรักษากรอบความคิดประการนี้มาจนพ่อได้จากไปไม่งั้นที่วังนี้คงไม่อยู่
นี่อยู่มานานมาก
เพราะว่า มีแม้กระทั่งสถานทูตต่างประเทศ
ค่ะ
มีแม้กระทั่ง พ่อค้า
อ่า
วานิชต่างๆที่มาติดต่อจะขอเช่าขอซื้อวังวรดิศแห่งนี้จากพ่อ
อื ม ค่ะค่ะ
พ่อปฏิเสธตลอดครับ
ค่ะ
พ่อพูดกับผมไปบอกว่าเพียงคิดก็ผิดแล้ว
อืม
หากเราจะคิดไปถ่ายทอดต่อมาเป็นกำไรสู่ตัวเราโดยการขายทรัพย์สมบัติของบรรพบุรุษเนี่ยให้เพียรรักษาไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะประสบแต่ความสุขความเจริญในท้ายที่สุดผมรักษาเจตคตินิยมประการนี้ของพ่อมาได้ตราบจนวันนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็มีความมุ่งหวังอย่างยิ่งที่ ลูกชายคนเดียวของผมคือโหลนนะฮะ
ค่ะ
จะได้เพียรรักษาต่อไปในวันข้างหน้า
อืมแน่นอนนะคะวันนี้เนี่ยมาถึงวังวรดิศทั้งทีอยากจะเดินชมวังนิดนึง
เชิญครับดีใจมากเลย
อย่างนี้ได้ไหมคะให้คุณเหลนนำดูได้ไหมคะไปดูกันเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
วังวรดิศวังที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 6 แม้เวลาผ่านไปกว่า 102 ปี แต่วังแห่งนี้ยังคงความงดงามทางสถาปัตยกรรมไว้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ห้องนี้ห้องอะไรคะห้องแรก
ห้องสตัดดี้ครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงได้
อืม
ประทานความหมายไว้บอกว่าคนเราตราบมีลมหายใจนี่
ค่ะ
ต้องมันค้นคว้าศึกษา วิทยาการรอบตัว
อืม
คนที่ไม่เรียนรู้ไม่ติดตามข่าวสารเปรียบประหนึ่งเหมือนกับคนที่ตายไปแล้ว
นี่นะคะห้องนี้
ดังนั้นเมื่อก่อนนี้ห้องนี้จะมีหนังสือเยอะมาก
ค่ะ
รูปภาพทั้งหลายที่ประดับไว้ สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านทรงประดับประดาไว้เอง
สวยมาก
นะครับ เก้าอี้ต่างๆในห้องสตัดดี้แห่งนี้ก็แม้กระทั่งแขกเหรื่อที่มาบอกเอ๊ะเห็นธรรมะพระแปลว่าอะไรก็แปลว่า
ค่ะ
เราไปกราบถวายสักการะพระท่านกราบนมัสการท่านถึงที่วัดได้
อ๋อ
ในทางกลับกันพระท่านก็มาเยี่ยม
ค่ะ
พุทธศาสนิกชนได้ซึ่งก็จะมาแสดงพระธรรมเทศนา
อืม ค่ะ
ให้กับสมเด็จพระยาดำรงถึงที่วัดมาในห้องนี้ครับ
ก็มาในห้องนี้เหมือนกัน นะคะทั้งวังนี้นะคะมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะ
9 ไร่ครึ่ง
ใหญ่มากนะคะ
ครับ9 ไร่ครึ่งตั้งแต่นั้นผู้คนคงตกใจ ที่คุณพ่อกระผมปฏิเสธนะ
อืม
แทนที่จะขายไป เช่าไปซึ่งเราคงจะ มีเงินทองมากมาย
ค่ะ
แต่มันไม่ได้อยู่อย่างยั่งยืนนะครับ
อืม
เกียรติยศและความภูมิใจเท่านั้นที่พ่อสอนไว้
ค่ะ อืม
ที่เราจะต้องช่วยกันรักษาคุณความดีให้กับประเทศชาติ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นท่านจะเห็นได้ว่ารอบๆวังวรดิศปัจจุบันนี้อาคารพาณิชย์ขึ้นเต็มไปหมดครับ
ใช่
แทบจะเหลือพื้นที่นี้ที่ยังเป็นสีเขียวอยู่
ภูมิใจแทนนะคะที่ได้รักษาไว้
ตั้งแต่ที่คุณพ่อผมเปิดขึ้นเป็นมิวเซียมนี่
ค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็ปิดจะเปิดเฉพาะวันนัดหมายซึ่งเดือนหนึ่งจะเฉลี่ยแล้วประมาณ
ค่ะ อ๋อ
4-5 ครั้ง
ค่ะ
เพราะเราก็ระวังเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผลกระทบจากการที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามามากมายทุกวันนี้บ้านของเรา
อืม
อยู่ในบริเวณวังก็อยากจะเปรียบเสมือนว่าเราเป็นกองรักษาการ
ค่ะ อ๋อผู้ดูแลนะ
ที่ดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับวัง
ค่ะ นี่ก็คือห้องเป็นห้องรับประทานอาหารเสวย
ห้องเสวยครับหรือว่า dining room
อืมสวยดีอ่ะ
เดี๋ยวท่านอาจจะถามขึ้นบอกเอ๊ะครับสมเด็จกรมพระยาดำรงองค์เจ้าของวังทรงใช้ห้องนี้เป็นประจำหรือไม่คำตอบคือไม่ทรงใช้ห้องนี้เป็นห้องเรียน
ค่ะ เหรอคะ
พระองค์ท่านจะทรงประทับเป็นครูที่ พระเก้าอี้หัวโต๊ะ
ค่ะ
แล้วก็จะให้นักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงมาศึกษาวิชาภาษาต่างประเทศจากท่าน
อืม
ท่านรักความเป็นครูมาก
ค่ะ
ท่านได้สอนไว้บอกว่าความเป็นนักปกครองกับครูจึงแยกออกจากกันไม่ได้สองอาชีพนี้
ค่ะอืม
นักเรียนทุนก็จะมานั่งแล้วก็นอกจากเรียนภาษาต่างประเทศแล้วก็หัดจับภาชนะ แบบชวัตตะวันตกฮะ
อืม อ๋อมีการสอนขนาดนี้เลย
เวลาเดินทางไปถึงเมืองนอกเมืองนาจะได้ไม่เคอะเขิน
ประทับใจมากๆเลยนะคะอ่ะผ่านมาแล้วสองห้องพาไปเดินอีกได้ไหมคะอยากดู
ครับเชิญชมข้างนอกครับ
คุณผู้ชมคะวุ้นกำลังเพลิดเพลินกับความสวยงามและความน่าสนใจของวังแห่งนี้ค่ะ แต่ด้วยเวลาจำกัดนะคะ คงต้องขออนุญาตนำเรื่องที่น่าสนใจนี้ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อในสัปดาห์หน้า รับรองว่ายังมีอีกหลายความงดงามนะคะ ที่จะทำให้คุณผู้ชมประทับใจไปพร้อมๆกับวุ้นค่ะ ยังไงต้องติดตามสัปดาห์หน้าค่ะ